This is TheStandardPodcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเข้าเรื่องในวันนี้นะฮะอยากจะกล่าวขอบคุณสำหรับทุกคนที่มากดปุ่มจอยแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกของ knd Club นะครับไม่ว่าจะเป็นสมัครใน tier ของ The Tribe แล้วก็ The Clan สอง tier นี้ต่างกันยังไงก็คือ The Tribe จะเป็น tier เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนเรา แล้วก็อยากจะได้อีโมจิเอาไว้เล่น อยากจะได้แบตช์อยู่หลังชื่อนะครับแสดงความ cool cool chic chic ตรงนี้ แล้วก็แสดงความสนับสนุนเราด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนในคอมเมนต์ใน live chat เราก็จะ spot คุณได้อย่างง่ายดายว่า อ๋อ คนนี้ไงซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเรานะครับ หรือว่าถ้าสมมุติเกิดใครสมัครใน tier ของ The Clan ก็คือเป็นวงวานเดียวกับเราเลย เหนียวแน่นอยู่กับเรา สนับสนุนเรา แล้วก็จะได้คอนเทนต์ พิเศษพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์แบบ Exclusive ที่คนอื่นจะไม่เห็นยกเว้นคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ free workshop free class แล้วก็ free behind the scene videos นะครับ ก็จะได้รับคอนเทนต์เหล่านี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องของส่วนลดนะครับ ในคลาสในเวิร์กช็อปในอนาคตรวมถึง merchandise อันนี้น่าตื่นเต้นมากเลยเรา มีการแอบแอบให้เห็นไปแล้ว ตอนนี้น่าจะรู้กันเนอะหลายๆ คนรู้ว่าเราจะมี T-shirt ซึ่งเป็น merchandise แรกของช่อง knd Studio แล้วก็ของ knd Club เลยนะครับ เราก็แอบให้ดูดีไซน์กันไปแล้ว ถ้าเกิดไปติดตามใน ไอ จี ของเรา ซึ่งเพิ่งจะเปิดสดสดร้อนๆเลยนะฮะ ก็คือ knd studio dot official ย้ำอีกครั้งนะครับ knd studio as a one word dot official เข้าไปติดตามคอนเทนต์ของเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ word of the day นะครับวันหนึ่งวันวันนั้นเป็นวันที่คำนี้มีบทบาทมากที่สุดคำศัพท์คุณได้แน่นอนทุกคำทุกวันนะครับแล้วก็เป็นคำที่กำลังเกาะอยู่ในกระแส วันนี้คุณต้องรู้จักคำนี้แอบเราจะนำเสนอให้ทุกๆวัน รวมถึงการให้ได้ดู คอนเทนต์ที่เป็น visual ของเราทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ merchandise ต่างๆ ไปแอบดูกันได้ตรงนั้นนะครับฝากด้วยสำหรับคนที่เล่น ไอ จี อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ เราจะมีคอนเทนต์ใน Story ใน Reel ให้คุณได้ติดตามกันต่อไป อันนี้สำหรับทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับสมาชิกแน่นอนว่าเรามีความพิเศษที่รออยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดแวะเข้าไปใน knd Studio YouTube Channel ของเรานะครับ แล้วเห็นปุ่ม Join กดเลยเพื่อเข้าไปดูว่าคุณอยากจะ support เราในเลเวลไหน แล้วก็ใน tier ประเภทของ member อย่างไรนะครับ วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของเพื่อนนะครับ การที่เราเปิดคลับมาเพราะว่าเราก็อยากจะได้เพื่อนเพิ่มเติม แล้วก็อยากจะได้ไม่ใช่แค่เพื่อนแบบทั่วไป เราอยากได้เพื่อน วงในเพื่อนสนิทนะครับ คนที่เราอยากจะล้อมรอบตัวเราไว้ make sure ว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากเรานะครับ ผมว่าทุกคนอาจจะมีเพื่อนกันมากมาย อย่างสมมุติคนที่เล่นโซเชียลมีเดียคุณอาจจะมีเพื่อนเป็นพันเป็นหมื่นคน แล้วแต่ว่าแพลตฟอร์มนั้นจะอนุญาตให้เราได้มีเพื่อนกี่คนใช่ไหม But those people, are they real friends? Of course, some of them are, but not all of them, right? But if we are talking about friends you need to have, we think we only need ten friends. วันนี้นำเสนอ สิบ เพื่อน สิบ คนที่คุณต้องการนะเพื่อน สิบ คนที่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนเยอะแค่ไหน ถ้ามีครบ สิบ คนนี้ ถือว่าคุณโอเคมาก ๆ แล้ว คุณจะมี good life คุณจะมี well balanced life นะครับชีวิตที่สมดุล เพราะว่ามีเพื่อนที่คอย support เราอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ มาดูกันว่าเพื่อน สิบ คนนี้คือใครบ้าง คนแรกแน่นอน บี เอฟ เอฟ ต้องมานะครับ Best friends forever เป็น your loyal best friend loyal มันคือเรียกว่าจงรักภักดีกับเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไร เขาก็จะอยู่เคียงข้างเราเสมอนะครับ So there's supposed to be this non-judgmental friend who will support you no matter what. พร้อมจะ support เราเสมอ ยืนอยู่ข้างเราเสมอนะครับ So this kind of friend would let you be a hot mess and know all of your deepest and darkest secret, but still loves you all the same. คนคนนี้จะเป็นคนที่จะให้คุณเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ จะสามารถทำให้คุณวางใจที่จะให้คนนี้รู้ความลับที่มืดดำที่สุดของคุณ แต่ถึงแม้จะมืดดำแค่ไหน เขาก็ยังจะรักคุณอยู่ดี นั่นคือเพื่อนคนแรกที่ทุกคนควรมี the loyal best friend คนที่สองคือ the brutally honest friend. Brutally นะครับ brutally คือ brutal มันคือโหดร้ายทารุณใช่ไหมคำว่า brutally honest คือจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาอย่างไม่ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนฟังกันเลยทีเดียวนะครับ เช่น เฮ้ยวันนี้แกอ้วนว่ะ อันนี้คือโคตรแบบ brutally honest เลยนะ คือแบบจริงใจแล้วก็ไม่แคร์เลยว่ากูจะเจ็บแค่ไหน ที่ได้ยินคำว่าอ้วนจากปากของมึงนี้นะครับ แต่เพื่อนรู้สึกว่า you have to know this, man, you're too overweight today, you look all puffed up, what's the matter with you? กินเยอะเกินไปหรือเปล่าช่วงนี้ ถามว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำให้เราเสียความรู้สึกได้ แต่คุณต้องการเพื่อนคนนี้เหมือนกันนะ ไม่งั้นรอบๆตัวคุณจะมีแต่ความสวยงาม จะมีแต่สิ่งที่คุณอยากได้ยิน จะมีแต่คนที่ยกยอปอปั้นคุณ จนจนทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยเราดีทุกอย่างเลยไม่ต้องแก้ไขเลยเลย แต่เราต้องการ a brutally honest Confidant อ่า confidant คำนี้ก็ก็ดีนะ มันมาจาก confident เห็นไหมครับ มันมี confident อยู่ในนั้น คือคนที่เราสามารถจะไว้วางใจเขาได้อ่าเป็นคนที่เราสามารถจะปรึกษาได้ทุกอย่าง a confidant นะครับ แต่ต้องเป็นในเชิง a constructive way ด้วยนะ ต้องเป็นเชิงสร้างสรรค์นะ ไม่ใช่ว่า brutally honest เพื่อความมันปากสนุกปากสะใจของเพื่อน แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้อะไรดีขึ้นเลย เพื่อนคนนี้ต้องกล้าติเพื่อก่อนะครับ เราต้องเราต้องมีเพื่อนคนนี้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องการได้ยินสิ่งที่เรียกว่า harsh truth truth คือความจริง harsh คือสิ่งที่มันรุนแรงเหลือเกิน รุนแรงเหลือเกินในความรู้สึก เพราะฉะนั้น harsh truth คือความจริงที่แทงใจคุณ ความจริงที่ไม่น่าฟัง แต่มันเป็นความจริงที่คุณต้องได้ยินนะครับ แล้วคนประเภทนี้เอาจริงหายากนะ คนคนที่สามารถจะแบบ brutally honest นี่มีเยอะ แต่ brutally honest เพื่อเราจริงๆอ่ะและเป็นเพื่อนเราจริงๆเนี่ย อันนี้หายากมากนะครับ นั่นคือคนที่สองที่คุณต้องมี คนที่สามคือ the catalyst catalyst คือตัวเร่งปฏิกิริยาใช่ไหม ทุกคนเรียนวิทยาศาสตร์มาเนาะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา So this kind of friends, they won't do small talk, they only do deep conversations. จะไม่ใช่แค่แบบคุยลมฟ้าอากาศไปเรื่อยๆ ข่าวเมาส์gossip ดาราไปเรื่อยๆ แต่เขาจะจับเข่านั่งคุยกับคุณ ถึงเรื่องที่มันสำคัญจริงๆ เท่านั้น And they will always, always challenging the status quo. Challenge the status quo. Status quo คือสภาพที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไง ซึ่งในความหมายที่แฝงอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นอยู่และเฮ้ยเราพอใจกับสิ่งนี้แล้วจริงๆเหรอวะ แกทำงานที่นี่มา ห้า ปีแล้วนะ ตำแหน่งไม่ขยับเลย That's a status quo. Although you seem happy, but really, do you think that's enough? Do you want more out of life? They're challenging you. เขาท้าทาย status quo สภาพของคุณที่เป็นอยู่ เพราะเขาอยากให้มันดีขึ้นเนี่ยอยากให้คุณดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอกับเพื่อนคนเนี้ยทุกครั้งเราจะเหนื่อยมาก มันรู้สึกเหมือนกับโดนท้าทายตลอดเวลา It feels like your brain will explode or implode. คำว่า implode มันคือแบบพังอะพัง คือแบบเจอไอ้นี่แล้วสมองกูจะพัง เพราะว่ามันท้าทายเราตลอดเวลาเลย แต่ด้วยความหวังดีครับ คุณต้องการเพื่อนแบบนี้สักคนหนึ่งนะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะย่ำย่ำอยู่กับที่นะครับ นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องการ the catalyst เพื่อนประเภทที่ สี่ ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลย the lazy friend เราต้องการเพื่อนขี้เกียจสักคนหนึ่งนะ เพราะเรามีอีกคนเมื่อกี้ที่จะทำให้เราเร้าใจตลอดเวลาแล้ว เราต้องการคนที่ทำให้เรารู้สึกชิลแล้วก็โอเคกับชีวิตในบางจังหวะบ้าง So this person is comfortable with the mess, both theirs and yours. คนที่จะรู้สึก comfortable with the mess คือคนที่เขาจะโอเคถ้ามันมีอะไรแบบเละๆพังๆบ้างในชีวิต ทุกอย่างไม่ต้องแบบ เก้าสิบ องศาก็ได้นะ เป๊ะทำมุมฉากกับโต๊ะอย่างเงี้ยเอียงๆก็ได้ไม่เป็นไร คนนี้เขาแบบเออรกๆหน่อยก็ชิลดี รกๆหน่อยก็ดูมีสไตล์ดีนะ แกไม่ต้อง perfect ก็ได้ So they will let you off the hook on days when you know for a fact that you are going down. เขาว่า let you off the hook, let someone off the hook ก็คือ ไม่มาบี้เรามากเกินไป ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำแบบผิดนิดเดียวคือผิดมาก ไม่เคร่งครัดกับเรามากเกินไป คือ they let you off the hook อย่างเมื่อกี้อย่างที่ผมบอก สมมติเดินเข้ามาในห้องแล้ว ห้องรกๆหน่อย yeah, that's fine, that's okay เนี่ยคือ let you off the hook คนที่จะไม่ let you off the hook เลยคือคนที่แบบทำไมห้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เป็นระเบียบเลย จัดเดี๋ยวนี้ ทิ้งเดี๋ยวนี้ คอนโดมาริเอะเดี๋ยวนี้ อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือคนที่แบบมันคืออีข้อเมื่อกี้ คือคนที่แบบจะ challenge เราตลอดเวลา แต่คนนี้จะเป็นขั้วตรงข้ามนะครับ เราก็ต้องการแบบนี้เหมือนกันนะ ไม่งั้นเราจะหัวใจวายตายได้เหมือนกันนะครับ So it's all about balancing it out, right? เราต้องมีแบบนี้บ้าง แล้วก็ต้องมีแบบนี้บ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วคนพวกนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ lazy จริงๆหรอกนะครับ โดยชื่อมันคือ lazy แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคน lazy ที่จะไม่ทำอะไรเลย เพียงแต่เขารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาเป็นเอาตายกับทุกอย่างก็ได้ มี down time บ้างก็ได้ เออ down time มันคือสมมติแบบเซิร์ฟเวอร์ที่มี down time ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คืออาจจะมีแค่เสี้ยววินาทีที่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยจะแบบ drop นิดนึงแล้วไม่ได้ทำงาน เพื่อที่ in the long run มันจะได้ไม่พังไง คนเราต้องมี down time บ้าง คอมพิวเตอร์ยังมีเซิร์ฟเวอร์ยังมีเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งด้วยอัตราเร่งแบบเกียร์ห้าตลอดอย่างเงี้ย พังนะ มันจะพัง แล้วเวลาเราต้องการ down time เพื่อนคนเนี้ยจะโผล่มาบอกว่า it's okay, it's okay, you can relax a bit อืมเราต้องการนะเพื่อนคนนี้ คนที่ห้า the player the player เนี่ยคือ well, A K A the fun one, the fun one. You need to have fun too. คนเมื่อกี้อาจจะแบบอ่าชิลๆได้ แต่มันต้องมีบางคนที่สามารถลากเราไปสนุกสนานกับโลกภายนอกได้ด้วย อาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของเรา หรือเราอาจจะกำลังโคตรยุ่งอยู่ แต่อีกคนเนี้ย the player, the fun one เนี่ยจะลากเราไปแบบ come on man, you need to have fun, just come with me, we'll have fun for a change. สนุกบ้างนะครับ เราต้องการเพื่อนแบบนี้นะ ไม่งั้นชีวิตเราจะแบบเครียดและก็น่าเบื่อจนเกินไป อีกคนหนึ่งที่คล้ายๆกันคือ a fearless adventurer. Fearless ไม่กลัวอะไรเลย adventurer นักผจญภัย Because most of you, me included, are in a rut. เขาว่า in a rut ก็คือเป็นหนูถีบจักร เป็นคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ รูทีนเดิมๆ ตื่นมาทำแบบนี้ ดำเนินชีวิตแบบนี้ กินข้าวเที่ยง เที่ยงตรง เมนูแบบนี้ ตอนบ่ายทำอะไร ตอนเย็นทำอะไร แล้วก็เข้านอนเวลานี้ แล้ววนอย่างเงี้ย อยู่สิบปี นั่นคือ you're in a rut ย่ำอยู่กับที่ You stuck in your own routines and you forget to live. We need to live. การมีชีวิตอยู่ไม่ใช่การวนอยู่กับวัฏจักรแบบนี้ แล้วก็ตายไป So you need this guy or this person to be your fearless adventurer. นอกจาก the fun one จะลากเราไปแบบสนุกสนานแบบ casually แล้ว คนนี้เขาจะลากเราไปไกลกว่านั้น อาจจะไปในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เช่นมันอาจจะกำลังไปตั้งเข้าแคมป์ในป่าแล้วลากเราไปด้วย ถ้าสมมติเกิดเอาจริงถ้าไม่มีคนคนนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรที่มันแหกออกไปจากชีวิตปกติเราเลย เราจะไม่มีความ fearless เลย เพราะเราจะ fearful ตลอดเวลาว่าเฮ้ยได้ไหมวะมันโอเคไหมวะเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยดีกว่าเราต้องการคนนี้ ไม่งั้นชีวิตเราจะไม่เร้าใจเท่าที่มันจะเป็นได้นะครับคนต่อมาเราต้องการ a wise mentor คำนี้จะอ่าน mentor หรือ mentor ก็ได้นะครับ a wise mentor คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แก่กว่าเรา มีศักดิ์ในการทำงานมากกว่าเรา คนคนนี้อาจจะเป็นลุงเราก็ได้นะ เออ หรืออาจจะเป็นหัวหน้าเราก็ได้ อาจจะเป็นเซนไปในที่ทำงานที่อยู่มาแล้วห้าปี เออ รุ่นพี่ที่เขาแบบมีประสบการณ์เยอะแล้ว อืม คือเป็นคนที่ชี้แนะเราได้ mentor คือคนที่สามารถจะโค้ชเราได้ ชี้แนะเราได้ มี wisdom เก๋ๆที่ช่วยแก้ปัญหาเราในเวลาที่เราต้องการ เออ พูดถึงคำว่าเพื่อนน่ะหลายๆคนอาจจะนึกว่ามันต้องเป็นคนที่คล้ายๆกันใกล้ๆกัน รวมถึงอายุด้วย ไม่จริงนะ เรามีเพื่อนที่แก่กว่าได้ มีคนที่ฉลาดกว่าเรามากๆได้ อย่างน้อยเวลามีปัญหาแล้วแบบไม่มีใครช่วยได้เลยแบบเฮ้ยไลน์หาพี่คนนี้หน่อยและหาลุงคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยเราได้นะครับ ต่อมา the polar opposite polar คือขั้วใช่ไหม polar opposite คือตรงข้าม แปลง่ายๆก็คือคนที่ตรงข้ามกับคุณอย่างสิ้นเชิง เพราะว่า well, we as human being, we are hardwired to get together in groups and attack outsiders. โดยธรรมชาติคนเนี่ย เราจะรวมกลุ่มกับคนที่เหมือนกัน แล้วก็โจมตีคนที่แตกต่างจากเรา นั่นคือแบบสัญชาตญาณดิบของมนุษย์เลยถูกปะ Hardwired คืออย่างนี้ คือเราถูกสร้างมาแบบนี้ โดยสัญชาตญาณแล้วโดยธรรมชาติเราเป็นแบบนี้ เรารวมกลุ่มกับคนที่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้มันก็มีข้อดีนะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ เราจะไม่เห็นเลยว่าคนอื่นอ่ะมันเป็นยังไงกันบ้าง และบางครั้งปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเรียนรู้และเติบโตจากคนที่ไม่เหมือนกับเราเลย เราควรจะมีคนที่ไม่เหมือนกับเราสักนิดเดียว อยู่ใกล้ๆตัวบ้าง เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเขายังเป็นคนที่เรายังเอื้อมถึงอ่ะยังเห็นเขาอยู่เรื่อยๆ ยังแบบ อ๋อเออว่ามันกินไม่เหมือนเรา คิดไม่เหมือนเรา ทำงานไม่เหมือนเรา สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนเราเลย เราอาจจะเรียนรู้อะไรบางอย่างจากคนคนนี้ได้เหมือนกัน และหลายๆ ครั้งเวลาเรามีปัญหา แล้วเราใช้ mindset เดิมๆ วิธีเดิมๆ strategy เดิมๆ ในการแก้ เราจะไม่เห็นทางออกนะ เราอาจจะต้องการมุมมองที่ไม่เหมือนกับเราสักนิดเดียว แล้วเราจะเห็นว่า อ้าว เออว่ามันมองอย่างนี้ก็ได้ เอ้า เออว่ามันแก้อย่างนี้ก็ได้ นั่นคือประโยชน์ของคนคนนี้นะครับ The polar opposite คนที่เก้า Friend from another place อันนี้ยิ่งกว่าเมื่อกี้อีกนะ นอกจากจะเป็นคนที่ตรงข้ามกับเราแล้วเนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนหรือไม่เหมือนเราก็ได้ในเชิงบุคลิก แต่เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมือนเรา คือเขามาจากที่อื่นน่ะเขาอาจคนนี้อาจจะเป็นแบบเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตที่ถูกคอกัน แต่ว่ามันอยู่ในประเทศนอร์เวย์นี่ก็ได้นะ หรือว่าอยู่ในไต้หวันนี้ก็ได้ เราควรศึกษาเรียนรู้จากคนที่อยู่ในต่างวัฒนธรรม ต่างเชื้อชาติ ต่างเงื่อนไขกับเราบ้าง ความ cross cultural ความ global citizen ความในยุคนี้เราสามารถจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในโลก เรามีอินเทอร์เน็ต เราเรียนรู้จากการเผชิญ pandemic ว่า เอ้า เราทำงานที่บ้านได้นี่หว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานที่บ้านได้ ทำไมเราจะคบเพื่อนจากที่บ้านไม่ได้ ทั้งๆที่เพื่อนก็อยู่ที่บ้านเขา และบ้านเขาอาจจะเป็นคนละประเทศกับเราก็ได้ ผมว่าเข้าท่าดีนะ ถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้สักจำนวนหนึ่งหรือคนหนึ่งนะครับ และสุดท้ายสำคัญมากๆ work pal so your colleague your team at work เพราะว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ดีไม่ดีเกินครึ่ง กับ ที่ทำงานอยู่ดีหรือว่ากับงานที่เราทำเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่เราควรจะต้องมีคนที่ร่วมงานแต่เรียกว่าเพื่อนได้ด้วยนอกไหมไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนที่แบบบริบทคือเพื่อนเนี่ยแต่ว่าเป็นเพื่อนที่เกิดจากการทำงานด้วยกันอาจจะไม่ใช่เพื่อนตั้งแต่ตอนแรกอาจจะแค่ร่วมงานกันแต่ว่าเฮ้ยมันมีบางคนที่เรารู้สึกว่าแบบซิงค์เขาได้ดีมากเคมีตรงกันดีมากแล้วมันพัฒนาควบตำแหน่งเพื่อนไปด้วยนอกจากเพื่อนร่วมงานจะดีมากถ้าเรามีคนคนนี้เพราะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบอยากไปทำงานหรือว่าเออในขณะที่ทำงานเราได้อยู่กับเพื่อนด้วยนั่นเป็นความรู้สึกที่ดีมากเพราะฉะนั้นคุณควรมีเพื่อนคนนี้เหมือนกันมันมี English at Work episode หนึ่งครับกลับไปฟังได้อ่าเป็น episode ที่ยี่สิบห้าอาจจะตอบโจทย์คุณได้เรื่องนี้นะสนิทแค่ไหนดีกับเพื่อนที่ทำงานสำหรับคนที่อาจจะมี pain point ว่ามีแต่เพื่อนร่วมงานแต่ไม่มีเพื่อนเลยเออเราสามารถสร้างสร้างขึ้นมาทีหลังได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกนะครับลองไปฟัง episode นี้ดูน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับสรุปไวๆคนที่คุณควรมีหนึ่ง บี เอฟ เอฟ ครับ The Loyal Best Friend เพื่อนสนิทซี้สุดๆสอง The Brutally Honest Confidant คือคนที่คุณไว้ใจได้ปรึกษาได้แล้วเขากล้าบอกทุกอย่างกับเราแบบตรงไปตรงมาคนที่สามคือ The Catalyst คนที่เร่งปฏิกิริยาให้เราคนที่ลากเราออกมาจาก comfort zone คนที่ท้าทายสภาพที่เราเป็นอยู่พัฒนาตัวเราตลอดเวลาคนที่สี่ The Lazy Friend ตรงข้ามกับเมื่อกี้คือคนที่จะบอกเราได้ว่าเฮ้ยชิวๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอกคนที่ห้าคือ The Player คือคนที่นำความสนุกสนานมาให้ชีวิตเราคนที่หก The Fearless Adventurer นอกจากสนุกสนานแล้วยังต้องเร้าใจพาเราไปผจญภัยในที่ที่เราไม่เคยไปหรือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำคนที่เจ็ด The Wise Mentor คนที่เราจะปรึกษามีปรัชญาในชีวิตมีความฉลาดนำเสนอให้กับทุกปัญหาของเราคนที่แปด The Polar Opposite คนที่เป็นขั้วตรงข้ามกับเราคนที่เก้า Friend from another place คนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นจากเราแต่ว่าก็คบกันได้และสุดท้ายคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันที่คุณสามารถเรียกได้ว่าเพื่อนนั่นคือสิบคนที่ผมอยากให้ทุกคนมีครับคำศัพท์ในวันนี้ที่น่าสนใจนะครับ the harsh truth ความจริงที่แทงใจและไม่น่าฟังนั่นคือ harsh truth status quo สถานภาพที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเป็นยังไง status quo implode คล้ายๆกับ explode เนอะ explode มันคือระเบิดออกมาแต่ implode มันคือ collapse มันคือพังทลายนะครับ implode let someone off the hook ก็คือไม่ถือโทษไม่เคร่งครัดไม่ไปเจ้ากี้เจ้าการกับใครมากจนเกินไปนั่นคือ when we let someone off the hook Downtime คือช่วงเวลาพักผ่อนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ชิลๆ relax นะครับ downtime In a rut, if you're in a rut, you do the same thing over and over basically every single day. ทำอะไรย่ำอยู่กับที่เดิมๆ ซ้ำๆทุกวัน นั่นคือ in a rut และสุดท้าย when we are hardwired to something นะครับ ก็คือเราถูกสร้างมาโดยธรรมชาติโดยสัญชาตญาณดิบเนี่ยเป็นยังไง นั่นคือ be hardwired to และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้ คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม หกพัน กับอีก เจ็ดสิบ คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง Podcast ครับ เจอเราบน YouTube นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด notification เอาไว้เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ของเรานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากใกล้ชิดกับเรามากเป็นพิเศษ กดปุ่มจอยแล้วก็เป็นหนึ่งใน knd Club Member ได้เลยนะครับ ผมบิ๊กบุญครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.